ระเบิดลง DSI จอมแฉปูดเจ้าหน้าที่ทำคดีฮั้ว สว. เขากระโดง ถูกลักไก่ ยืมตัวพ้นงานเดิม นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเรื่องระเบิดลง DSI เนื้อหาระบุว่า บรรดาเจ้าหน้าที่ DSI ที่มีส่วนทำคดีฮั้ว สว. และเขากระโดง ถูกระเบิดลงกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทาง คนทำคดี คุมสำนวน ถูกล็อกคอบ้าง ถูกย้ายออกจากหน้าที่เดิมบ้าง ร้อนรนถึงกับไม่เป็นอันกินอันนอนกันทีเดียว ยังไม่ทันแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ประเดิมงานแรกก็ย้ายเจ้าหน้าที่ DSI เสียก่อนแล้ว โอนย้ายออกนอกหน่วยกันวุ่นวาย คำสั่งออกถี่ยิบ อ้างว่ายืมตัว รีบถึงขนาดเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2568 ยังไม่ทันแถลงนโยบายต่อรัฐสภา กระทรวงยุติธรรม ลักไก่ เซ็นหนังสือขอยืมตัว ร้อยตำรวจเอกเขมชาติ ประกายหงส์มณี ผอ.กองคดีเทคโนโลยีสารสนเทศ ไปช่วยราชการที่สำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม ซึ่งร้อยตำรวจเอกเขมชาติเป็นคณะทำงานคนสำคัญในคดีฮั้ว สว. พูดตามประสาชาวบ้าน เป็นข้าราชการน้ำดี ทำคดีอยู่ดีๆ มีผลงาน ดันถูกเด้งให้มาเข้ากรุ งานที่ทำอยู่ให้เลิกทำ งานใหม่ไปนั่งตบยุง ทั้งที่การแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเพิ่งเริ่มวันแรกเมื่อ 29 กันยายน 2568 นี่เอง ก่อนแถลงนโยบายต่อรัฐสภาล่วงหน้า 3 วัน ก็เปิดยุทธการเด็ดหัว DSI ทำคดีฮั้ว สว. คนสำคัญเสียแล้ว ทำไมต้องยืมตัวเจ้าหน้าที่คนสำคัญของคดีฮั้ว สว. ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ DSI ถึงกับนอนผวา หมดกำลังใจทำงาน ต้องรอลุ้นว่าจะถูกยืมตัวกระเด้งออกนอกหน่วยเมื่อไหร่ คนทำงานตามกฎหมายกลับได้รับผลตอบแทนด้วยระเบิดเด้งฟ้าผ่าไปทีละคนสองคน ถ้าตรงไปตรงมาอย่างที่พูดจริง ก็ช่วยใจนิ่ง หากไม่ผิดก็อย่าไปร้อนตัว อย่าไปทำอะไรโฉ่งฉ่าง ถ้าจะทำก็ให้เนียนๆ หน่อย แต่นี่รีบเร่งเป็นงานด่วน ย้ายกันตั้งแต่ไก่ยังไม่ทันขัน ไม่ทันแถลงนโยบายต่อรัฐสภา โถ ยังมีเวลาถมถืดอีกตั้ง 4 เดือน ไม่ใช่ 4 วัน หรือว่าใจจริงส่วนลึกกลัวจะอยู่ไม่ถึง ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวไปปิด มันจะปิดมิดได้เสียที่ไหนเล่า